สวัสดีครับ ผมชื่อนายออมทรัพย์ เซ่ลิ้ม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4 วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบโอเน็ตปีพ.ศ. 2565 กันครับ วันนี้เราจะมาดูโจทย์การหาค่า x ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านความยาวเป็น x ลบ2หน่วย x หน่วย และ 10 หน่วยครับ โดยถามว่าค่า x เท่าใดที่จะทำให้รูปสามเหลี่ยมนี้มีพื้นที่มากที่สุดครับ เริ่มต้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยมมุมฉากจะมากที่สุดเมื่อ x เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ดังนั้นด้านที่ยาวที่สุดต้องเป็น x ครับ เพราะถ้าใช้ด้านที่สั้นกว่าประกอบเป็นด้านประกอบมุมฉาก พื้นที่จะไม่มากที่สุดนั่นเองครับ เมื่อกำหนดให้ x เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เราจึงใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสได้ดังนี้ครับ x กำลังสองเท่ากับ 10กำลังสองบวกวงเล็บ x ลบ2วงเล็บปิดกำลังสองครับ ต่อไปเราจะมาขยายสมการทางด้านขวากันครับ 10กำลังสองเท่ากับ 100 นะครับ และเขียนได้ว่าวงเล็บ x ลบ2กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองลบ 4x บวก4ครับ แทนเข้าไป แล้วก็เขียนได้ว่า x กำลังสองเท่ากับ 100 บวก x กำลังสองลบ 4x บวก4ครับ ตอนนี้เราจะมาจัดรูปสมการได้ดังนี้ครับ x กำลังสองเท่ากับ 104 บวก x กำลังสองลบ 4x ครับ จากนั้นเราก็ย้าย x กำลังสองทางขวากลับมา ก็จะเหลือ 0 เท่ากับ 104 ลบ 4x ครับ จากนั้นย้ายข้าง 4x มาไว้ด้านซ้าย จะได้ 4x เท่ากับ 104 ครับ สุดท้ายเราก็เอา 4 มาหารกับ 104 ครับ ก็จะเหลือ x เท่ากับ 26 ครับ ดังนั้นค่า x ที่ทำให้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้มีพื้นที่มากที่สุดคือ x เท่ากับ 26 หน่วยครับ สรุปอีกครั้งนะครับ ให้ x เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากครับ ใช้พีทาโกรัส x กำลังสองเท่ากับ 10กำลังสองบวกวงเล็บ x ลบ2กำลังสองครับ แก้สมการจะได้ x เท่ากับ 26 ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ